โอเคฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีฮะก็ในที่สุดเราก็มาถึง <laughs> Relation Story แล้วฮะก็ ก็แบบว่าจะเป็นตอนน่ารักน่ารักสอดใสๆนิดนึงนะเพราะว่านักเรียนของเรานั้นตัวเล็กน่ารักมากเลยนะอย่างเช่นวันนี้นักเรียนตัวเล็กน่ารักของเราก็จะเป็นเนรุเองก็ ก็ดูหน้าแล้วก็จะว่าตัวเล็กน่ารักมากเลยนะ <laughs> ซึ่ง Relation Story วันนี้ก็จะเป็น <laughs> เรื่องของเนรุเองนะเอาละ งั้นก็ อืมต้องนึกก่อนว่าทำเสียงเนรุยังไงนะ เอาเถอะ งั้นก็เริ่มได้เลย สาวใช้ความทำสะอาดในตอนเช้า <sighs> ตื่นสายอีกแล้ว แย่จริง หงุดหงิดเลยแฮะ ถ้าไม่รีบก็คงสายแน่ๆถ้าวิ่งไปตอนนี้ หืม ให้ตาย ฝีมือใครกันเนี่ย ถนนเละเทะหมดเลย ใครขี่จักรยานชนถังขยะหรือไงนะ ช่วยไม่ได้นะ อ๋อ เก็บกวาดบนถนนด้วย ค่อยสะอาดขึ้นมาหน่อย ให้ตาย น่าหงุดหงิดจริงๆ แบบนี้คงต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดซะหน่อยแล้ว แล้วหาตัวคนร้ายมาสอบสอนหลับจำซะหน่อยแล้ว อะอะไรกัน กระป๋องนี่ ฉันเตะลงถังขยะได้สบายๆอยู่แล้ว เอ๊ะ ลาดแฮะ <laughs> สนุกดีจัง ดีละ ลองอีกทีแล้วกัน อืม ในรูปเด็กกระป๋อง อ้า เกือบแล้วเชียว ดีละ ลองอีกสักตั้งสิ ว่าไง ทำอะไรอยู่เหรอ อ้า อะอะไรเนี่ย หืม ครูเองเหรอ มาทำอะไรที่นี่ล่ะ จะดูอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ ตั้งแต่พูดว่าตื่นสายแล้วแย่จริงน่ะ ตั้งแต่แรกเลยดิ บ้าจริงเชียว นี่ครู ถ้าเอาเรื่องนี้บอกใครแล้วก็จะได้สู่ขิตเร็วๆนี้แน่ เราเรื่องโทรศัพท์ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ก็ใช่อะสิ ก็เพราะฉันเป็นคนของ ซี เอ็น ซี เอ่อ ไม่ใช่เหรอ อืม คือว่า อ่า อืม ถ้ามีข่าวลือออกไปว่าหัวหน้าของ ซี เอ็น ซี มาทำความสะอาดหน้าประตูโรงเรียนแบบนี้แล้วก็ ถ้ามีข่าวลือออกไปว่าหัวหน้าของ ซี เอ็น ซี มาเตะกระป๋องเล่นที่แบบนี้แล้วก็ เขินงั้นเหรอ เขินเขินอะไรกันเล่า งั้นเก็บเป็นความลับระหว่างสาวสองคนนะ ความลับเหรอ เออ อืม ความลับระหว่างเราสองคน <laughs> ฟังดูสุดยอดเลยนะ คุณต้องเก็บเป็นความลับนะ เข้าใจไหม สัญญานะ ว่าจะรักษาความลับของเราสองคนไว้ ถ้างั้น ฉันจะคอยจับตาครูคุณครูเอาไว้ ได้สิ เนรุวิ่งเข้าไปได้ในโรงเรียนเมโลเนียมเป็นสีหน้าสดใส อ๋อ ก็ถือว่าสั้นดีนะ เอาล่ะ ต่อไป ไปเยี่ยมไข้เนรุ เนรุไม่สบาย เราต้องไปเยี่ยมไข้เขา ตามเคย ที่นี่คือห้องของเนรุ เออ อ้า โทษโทษทำเสียงไอไม่ได้ เออ บ้าจริงเชียว เป็นหวัดซะแล้วสิ ช่วงหลังช่วงประถมฉันไม่ค่อยเป็นหวัดเลยแท้ๆ ฮัดชิว เออ ปวดหัวจัง แบบนี้แย่แน่ๆ ถ้าขาดเรียนเยอะกว่านี้ต้องแย่แน่ๆ เออ ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ใครมาอีกเนี่ย กลับไปเลยนะ ถ้าเป็นพวกจากหนังสือพิมพ์นะคนขายตรงก็กลับไปเลย โอ้ ใจกล้ามากทีเดียวนะ ก็กดเล่นอยู่แล้วแหละ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ก็ได้ อยากลองดีนักใช่ไหม อย่าหนีก็แล้วกัน ฉันจะสั่งสอนให้รู้ผีรู้คนเลย ฮัจ้า ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ เอ๊ะ ว่าไง เฮ้ย ครูเองเหรอ มา มาทำอะไรที่นี่น่ะ ฮะ เห็นข้อความแล้วที่ฉันไม่สบายเลยมาหาที่นี่กันเหรอ ฉันส่งข้อความไปหา Akane นะ หรือฉันส่งผิดไปหาคุณครูกันเหรอ บ้าจริงเชียว บ้าซะแล้ว เป็นเพราะไข้หวัดแท้ๆเลย หืม เออ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะให้ครูเห็นสภาพนี้ซะได้ โชคดีที่เมื่อวานเผลอหลับไปทั้งๆที่ยังเปลี่ยนชุดนอน นะ ไหนๆครูก็มาช่วยแล้ว ช่วยไม่ได้นะ เข้ามาสิ อย่างที่รู้ ฉันเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะงั้นจะพูดสั้นๆแล้วกัน นี่ครู ถ้าเรื่องที่ฉันป่วยล้มพับไปแบบนี้หลุดบอกว่าแล้วก็ เออ จะปิดปากเงียบเลย จะดีมาก แบบนั้นแหละ รู้ก็ดีแล้ว เหตุผลก็เพราะ เธออยากอยู่เข้มแข็ง แต่ถ้ามีข่าวลือออกไปจะเสียภาพพจน์ใช่ปะ ปะป่าสักหน่อย ใกล้เคียง แต่ว่าไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ไม่เหมือนกันสักนิดเดียวสักนิดเดียว แต่ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าของเจ้าหน้าที่รับมิเลเนียม เอ่อ พวกนั้นแล้ว เรื่องความสะอาดก็เป็นความลับแล้วล่ะ น่าน่าโอ้โหจริงเชียว บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่น่าโมโหที่สุดเลย เอานี่ อุนัส หืมอะไรเหรอ ยากับ โจ๊กเหรอ เอ๊ะ ถ้าถ้างั้น คุณครูก็มาดูแลฉันสินะ แต่ไม่เป็นหวัดมานานเลยไม่มียาติดออกมาที่บ้านเลย ขอบใจที่เอายามาให้นะ ถ้ากินยาแล้วนอนพักผ่อนสักหน่อยก็คงจะไปโรงเรียน หืม นี่มันยาน้ำรสสตรอเบอรี่ของเด็กไม่ใช่เหรอ หรืออยากได้รสสตรอเบอรี่แทน ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นสักหน่อย เออไข้ขึ้นอีกแล้ว โอ้ ต้องใจเย็นก่อน ใจเย็นๆ ถึงจะเป็นยาน้ำเด็กก็เถอะ คงช่วยได้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ซดเป็นน้ำเลยนะน่ะ ฮะ รสชาติห่วยชะมัด รอพักสักหน่อยดีกว่า ส่วนโจ๊กเดี๋ยวฉันก็กินทีหลัง เอาใส่ไว้ในตู้เย็นที แล้วก็ ตอนนี้ฉันป่วยอยู่ แค่นี้คงขอได้ละมั้ง คือ ครูช่วยอยู่ข้างๆฉันก่อน จนกว่าฉันจะหลับได้ไหม งั้นเหรอ เสียงเนรุค่อยๆเบาลง อย่างที่บอก ห้ามพูดเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด รู้หรือเปล่า หลับแล้ว กูนั่งมองเนรุที่หลับสนิทครู่นึงก่อนค่อยกลับไป เนรุก็รู้สึกว่าโอเคอะนะ โอเคเราไปการเยี่ยมข้าวเนรุ เพราะว่าคุณครูติดโควิดก็เลยเดินหนักไม่ไหว แต่ถึงยังไงก็ควรติดต่อบอกตัวแทนนักเรียนหรือโรงพยาบาลก่อน โทรหาเซรีน่าด่วนเลย เอ๊ะ ใครมาน่ะ ใครล่ะ อะ ที่ฉันไม่หวั่นแล้วต้องมาโดนระเบิดบ้านอีกเหรอ ประตูระเบิดออก เฮ้ออยู่นี่เอง ฮ่าคุณครู ได้ข่าวว่าป่วยพอได้ข่าวฉันก็รีบมาเลยนะ เนรุอย่าพังบ้านชาวบ้านซิ ทำไมไม่ไปโรงเรียนเดี๋ยวหมดเซ็นทราบหรอก อ่าไปแต่หัวไปเรื่องนั้นเหรอ จริงอยู่ที่ฉันจะเกือบจะขาดเรียนเกินกำหนดแล้ว แต่ครูป่วยแบบนี้ฉันจะไปโรงเรียนได้ไงล่ะ แล้วก็เอาดิ ฉันซื้อยาของกินมาให้ บอกแล้วไงล่ะว่าสักวันจะตอบแทนคุณให้นะ ฉันจะตอบแทนคุณให้วันนี้ล่ะ <laughs> ครูเป็นหวัดแบบนี้แสดงว่าร่างกายอ่อนแอสินะ อะไรนะ ฉันเองก็เพิ่งเป็นหวัดไปเมื่อนานมานี้เหรอ งั้นเหรอจำไม่ได้เลยแฮะ เรื่องนั้นช่างเถอะคุณครูไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะช่วยดูแลเสริมร่างกายที่อ่อนแอให้ครูเอง เออขอร้องละปล่อยครูไปโรงพยาบาลเถอะ เอ๊ะไม่ต้องกังวลหรอกเชื่อใจฉันได้เลย ฉันเป็นหัวหน้าชมรมเมดเลยนะกูไม่รู้เรื่องไงเออไม่รู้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  ความสามารถในฐานะเมดของฉันอะยอดเยี่ยมที่สุดในมิเลเนียมเลยนะ การพยาบาลก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติหลายอย่างของเมดเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงฉันเคยดูแลเออที่จริงก็ยังไม่เคยหรอกแค่นึกภาพในหัวแล้วฝึกเอานะ เออ จินตนาการแล้วฝึก ตายแน่เอาล่ะถ้างั้นเรามาทำโจ๊กกันเลยดีกว่า ตายแน่นะครู สามสิบนาทีต่อมา เอาล่ะเสร็จแล้ว รอนานหรือเปล่า นี่คือโจ๊กเพื่อพลังสุดพิเศษของมิคาโมะในลูกไงล่ะ ถ้ากินโจ๊กนี้ทั้งหมดแล้วก็ก็หายป่วยแล้ว มีน้ำมันสีแดงปุดๆๆด้วยนะ <laughs> ฉันใส่พริกชนิดพิเศษลงไปนะ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องอื่นฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกแต่ว่าเรื่องแคลอรี่นี่รับประกันได้เลยเกิน รับประกันเรื่องสุขภาพรสชาติด้วยได้ไหม เฮ้ยเลิกบ่นได้แล้วนะมีแค่เด็กๆเท่านั้นแหละที่บ่นเรื่องอาหารอ่ะกูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ตอนสมัยที่ชมรมเรากินโจ๊กที่ฉันทำให้พวกเขาแทงลูกมาเต้นแล้วมันยังมีความสุขเลยนะ นี่สิมี มีกินโจ๊กมีกินกับ กินกินเหรอเอาเอากันก็เอากิน <laughs> ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะ กลืนน้ำลาย เออ อร่อยเหรอ <laughs> เห็นหรือยังล่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ได้เป็นหัวหน้าชมรมเมดแค่ตำแหน่งหรอกนะ เออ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 เชื่อแล้วเชื่อแล้ว พอกินโซกใส่พริกแล้วทำให้เหงื่อออกมามาก จนหายหวัดได้อย่างรวดเร็ว เออเออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว